สวัสดีค่ะ มามามากินข้าวค่ะ กินข้าวกับปลาแล้วก็น้ำพริกค่ะ น้ำพริก น้ำพริกนี้ค่ะ แล้วก็ผักแซลมอน นี่ข้าว แล้วก็ผักนี่ค่ะ นี่ค่ะ มีแกม ผักกับนก นี่น้ำพริกทำเองด้วยจ้ามา มากินด้วยกันเด้อ กินกับมือนี่แหละ อืม นี่น้ำพริกกากหมู อืม ปลาแซลมอน โอ้ไม่ใช่ ผักชีลาว นี่น้ำพริกกากหมู อร่อย อืม ปลาแซลมอนเราแกะเนื้ออืมแล้วก็ มีมะเขือด้วย อือหือน้ำพริกกากหมูทำเอง อืม ผักชีลาว เรามากินด้วยกันค่ะพริกกากหมู อืม อืม จะเห็นว่าเรากินผักชีลาวตาม ข้าว อืม อืม อร่อย อืม อร่อย มา มากินด้วยกันค่ะ